สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดกันไก่จ้า ตำเครื่องแกง พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้า แล้วก็พริกไทยนะคะ สับไก่ แล้วก็หมักค่ะ ซอสหอย ซอสฝาเขียว
เกลือใส่ไป
ใส่รสดีแล้ว
ชูรส น้ำปลาจ้ะ คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ
บ่แม่นก้อยดิบเดะนี่
แล้วก็เทใส่หม้อนึ่งจ้า ตั้งไฟแล้วก็เอาหม้อปิด ใส่น้ำข้างบนนะคะ รอจนน้ำเดือด
เมื่อนั้นเมื่อก่อนเขาให้ข่อยออกมื้อแรกพุ่นล่ะโทรมาหาพยาบาลพยาบาลก็ว่าบ่ว่างโทรหาลูกสาวลูกสาวก็ติดต่อบ่ได้บัดนี้สุดท้ายอีอุ้ยมันไปเดินเรื่องให้ตัวเดินเรื่องให้ไปเซ็นชื่อออก
เดือดแล้วจ้า
ปรุงออกมา
เดี๋ยวมาลองเปิดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ว้าว
มันก็ต้องใส่จานดอกเพิ่น
น่ากิน
ใส่จานหลังก็ไทยดอก
รออีกน้ำหนึ่งจ้ะ
โอ้ใส่ละขั้นตอน
เปลี่ยนน้ำ
โอ้มัน
ยังบ่เปื่อยดีปานใด
บ่แห้ง
รออีกน้ำหนึ่ง รอจนเดือดก็จะได้ไก่กัน อร่อยอร่อยค่ะ ไปกินนำกันจ้า
ใส่เตา